สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับการพูดคุยเจาะลึกประเด็นน่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามีเรื่องที่เอ่อน่าจะโดนใจหลาย ๆ คนเลยค่ะ โดยเฉพาะคนที่กำลังพยายามลดน้ำหนักอยู่
ครับผม เรื่องความอยากอาหารนี่แหละครับนะ โดยเฉพาะของหวานของมันๆเนี่ย เวลาลดน้ำหนักทีไรมันเหมือนเอ่อเป็นศัตรูตัวฉกาจเลย
ใช่เลยค่ะ ตั้งใจไว้ดิบดี สุดท้ายก็อาจจะมาพ่ายแพ้กับเค้กชีสหรือของทอดอร่อยๆจนได้
จริงครับไอความอยากแบบเจาะจงมากๆนี่แหละครับ ที่มันต่างจากความหิวทั่วไป คือมันพุ่งเป้าไปที่อาหารแคลอรี่สูงๆ โดยเฉพาะเลย ซึ่งก็มักจะเป็นสาเหตุให้แผนลดน้ำหนักล่มได้ง่าย
แต่ว่านะคะ วันนี้เราอาจจะมีมุมมองใหม่ๆ มานำเสนอค่ะ เพราะว่ามีงานวิจัยชิ้นหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ มาจากเอ่อ University of Illinois Urbana-Champaign ค่ะ เขาตีพิมพ์ในวารสาร Physiology and Behavior แล้วก็มีคนเอาไปสรุปในเว็บอย่าง Study Finds หรือ UREC Alert ด้วย
ๆ ครับผม
เขาบอกว่าเอิ่มการยอมให้ตัวเองได้กินของที่อยากบ้างเนี่ย อาจจะให้ผลดีกว่าการหักห้ามใจแบบสุดขั้วไปเลยก็ได้นะคะ
ใช่ครับ เป็นแนวคิดที่แบบว่าน่าสนใจทีเดียว งานวิจัยนี้เขาจริง ๆ เขาตามดูผู้ใหญ่กลุ่มหนึ่งนะครับ ประมาณ สามสิบ คน ที่มีน้ำหนักเกินเกณฑ์ หรือบางคนก็มีโรคประจำตัวร่วมด้วย ตามดูกันนานถึง สอง ปีเลย ปีแรกเนี่ยเขาเน้นเรื่องลดน้ำหนัก ส่วนปีที่ สอง ก็คือเน้นควบคุมน้ำหนักที่ลดไปแล้ว ไม่ให้มันเด้งกลับมา โดยเขาใช้โปรแกรมออนไลน์ชื่อ EMPower นะครับ ให้ความรู้เรื่องโภชนาการ แล้วก็สอนเทคนิคหรือว่ากลยุทธ์ในการจัดการกับความอยากอาหารนี่แหละครับ มีชั่งน้ำหนักทุกวันด้วยนะ ผ่านเครื่องชั่ง Wi-Fi เลย
แล้วกลยุทธ์ที่ว่านี่มันคืออะไรเหรอคะ ที่บอกว่ายอมให้กินของที่อยากได้เนี่ยเขาทำยังไงกันคะ
เขาเรียกว่า inclusion strategy ครับ หรือถ้าแปลไทยก็คือกลยุทธ์การรวมเข้า คือแทนที่เราจะแบบห้ามเด็ดขาดเลยนะ ของโปรดห้ามแตะ เขาก็บอกว่าให้ลองรวมเอาอาหารพวกนั้นแหละ แต่เอามาแค่ส่วนเล็กๆ น้อยๆ พอ แล้วก็ให้มันเป็นส่วนหนึ่งของมื้ออาหารหลักที่สมดุลไปเลย นึกภาพง่ายๆ ก็เหมือนกับเออเป็นของหวานชิ้นเล็กๆ ตบท้ายมื้ออาหาร ไม่ใช่ว่าไปกินแยกต่างหากเป็นของว่างอะครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือไม่ใช่การแบน แต่เป็นการจัดสรรปันส่วนให้มันอยู่ในมื้ออย่างเหมาะสม ฟังดูเหมือนผ่อนปรนกว่าการหักดิบเยอะเลยนะคะ แล้วแล้วผลลัพธ์ล่ะคะ เป็นยังไงบ้าง มันได้ผลจริงๆเหรอคะ
ผลที่ได้นี่เอ่อน่าสนใจมาก ๆ ครับ เขาพบว่ากลุ่มที่ลดน้ำหนักได้ตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ คือลดได้มากกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ของน้ำหนักตัวเดิมนะครับ
ค่ะ
กลุ่มนี้เนี่ยทั้งความถี่แล้วก็ความรุนแรงของความอยากอาหารมันลดลงแบบชัดเจนมาก แล้วก็ลดลงต่อเนื่องเลยนะครับ ตลอดทั้ง สอง ปีที่ติดตามผล แต่ในทางกลับกัน กลุ่มที่ลดน้ำหนักได้น้อยกว่าเป้าหมาย คือน้อยกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ย กลับไม่ค่อยเห็นการเปลี่ยนแปลงเรื่องความอยากสักเท่าไหร่
เอ๊ะ เดี๋ยวนะคะ แสดงว่าการที่เราลดน้ำหนักได้สำเร็จเนี่ย มันไปช่วยลดความอยากได้เอง ไม่ใช่ว่าเราต้องใช้พลังใจอดทนฝืนเอาอย่างเดียวหรอคะ
ถูกต้องเลยครับ มันเหมือนทำงานคู่กันไป พอไขมันในร่างกายเราลดลงใช่ไหมครับ ความอยากอาหารที่ไม่ค่อยดีต่อสุขภาพ หรืออาหารที่เราเคยติดมากๆ เนี่ย มันก็มีแนวโน้มลดลงตามไปด้วย อันนี้มันก็เลยไปท้าทายความเชื่อเดิมๆนิดหน่อย ที่เรามักจะคิดว่า ยิ่งอดก็จะยิ่งโหย ยิ่งอยากมากขึ้น แต่ผลวิจัยนี้ชี้ว่า ตราบใดที่เรายังรักษาหรือคุมน้ำหนักที่ลดลงไปแล้วได้ ความอยากมันก็จะยังคงอยู่ในระดับต่ำครับ
ค่ะ
และที่สำคัญมาก ๆ เลยก็คือ กลุ่มคนที่ใช้ inclusion strategy หรือกลยุทธ์รวมเข้านี่แหละครับ เขาพบว่าคนกลุ่มนี้ลดน้ำหนักได้มากกว่ากลุ่มที่ไม่ใช้กลยุทธ์นี้
อืม เหรอคะ
ใช่ครับ แล้วความอยากของหวานของมันก็ลดลงมากกว่าด้วยซ้ำ
โห แสดงว่าการที่เรายอมให้ตัวเองกินของที่อยากบ้าง แต่แบบมีสติ มีการวางแผนเนี่ย มันช่วยให้คุมการกินโดยรวมได้ดีขึ้นในระยะยาวจริง
ใช่เลยครับ มันเหมือนช่วยให้เรารักษารูปแบบการกินได้สม่ำเสมอมากขึ้น ไม่ต้องอดทนมากๆ จนสุดท้ายเอ่อตะบะแตกแล้วไปกินของที่อยากนอกมื้อในปริมาณเยอะๆทีเดียว
ๆ อืมอืมเข้าใจเลยค่ะ
เขายังพบด้วยนะครับว่า การที่เราจัดการกับความอยากได้ดีตั้งแต่ช่วง หก เดือนแรกของการลดน้ำหนักเนี่ย มันเป็นตัวทำนายความสำเร็จในการคุมน้ำหนักระยะยาวได้เลย แล้วก็อีกอย่างที่สำคัญไม่แพ้กัน ก็คือเรื่องความสม่ำเสมอครับ ทั้งเวลาที่กินปริมาณที่กิน รูปแบบการกินที่มันคงเส้นคงวาเนี่ยช่วยควบคุมความอยากได้ดีมาก ไม่ใช่แค่เรื่องพลังใจอย่างเดียว
ฟังดูดีมาก ๆ เลยค่ะ เหมือนเป็นแนวทางที่ทำได้จริงมากขึ้น แต่งานวิจัยชิ้นนี้มีข้อจำกัดหรือข้อควรระวังอะไรบ้างไหมคะ
ก็มีอยู่บ้างครับ อย่างแรกเลยคือขนาดกลุ่มตัวอย่างอาจจะยังไม่ใหญ่มากนัก พอจบโปรแกรม สอง ปีเนี่ยเหลือผู้เข้าร่วมจริง ๆ ประมาณ ยี่สิบ คน ผู้เข้าร่วมเนี่ยเขาก็ใช้หลาย ๆ กลยุทธ์ควบคู่กันไป ในการลดน้ำหนักนะครับ ไม่ใช่แค่ inclusion strategy อย่างเดียว มันก็เลยอาจจะยากนิดหน่อย ที่จะบอกว่าผลที่ได้เนี่ยมาจากกลยุทธ์นี้เพียว ๆ แค่ไหน นอกจากนี้เขาก็ไม่ได้วัดปัจจัยอื่น ๆ เช่นเอ่อระดับความเครียด หรือความวิตกกังวล ซึ่งพวกนี้จริง ๆ ก็มีผลต่อความอยากอาหารได้เหมือนกัน แล้วก็งานวิจัยนี้ไม่มีกลุ่มควบคุมโดยตรงมาเปรียบเทียบครับ
อ๋อ เข้าใจค่ะ งั้นเรามาลองสรุปประเด็นสำคัญที่เราได้คุยกันวันนี้ จากงานวิจัยของ University of Illinois ที่ตีพิมพ์ใน Physiology and Behavior แล้วก็มีรายงานในเว็บอย่าง Study Finds กับ Eureka Alert นะคะ ใจความสำคัญเลยก็คือว่า การหักห้ามใจแบบสุดขั้วอาจจะไม่ใช่คำตอบที่ดีที่สุดเสมอไปสำหรับการลดน้ำหนักระยะยาว
ครับผม
แต่การอนุญาตให้ตัวเองได้มีความสุขกับอาหารที่ชอบบ้าง ในปริมาณน้อยๆ ที่เหมาะสม แล้วก็รวมมันเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของมื้ออาหารหลักที่สมดุลเนี่ย อาจจะเป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยให้การลดและควบคุมน้ำหนัก ประสบความสำเร็จได้อย่างยั่งยืนกว่าก็ได้
ใช่ครับ มันเป็นเรื่องของกลยุทธ์ การวางแผน และก็ความสม่ำเสมอ มากกว่าที่จะพึ่งพาแค่พลังใจหรือ will power อย่างเดียว
ค่ะ ซึ่งแนวทางนี้ก็น่าจะเป็นทางเลือกที่ทำให้การจัดการน้ำหนักรู้สึกเอ่อเป็นไปได้จริงมากขึ้น ไม่เคร่งเครียดจนเกินไปสำหรับหลาย ๆ คนนะคะ
แน่นอนครับ
น่าคิดต่อนะคะ ในเมื่อผลวิจัยมันชี้ว่าทั้งเรื่องการรวมของที่อยากเข้ามาอย่างมีแบบแผนเนี่ยสำคัญ แล้วก็เรื่องความสม่ำเสมอของเวลาและรูปแบบการกินก็สำคัญไม่แพ้กัน ลองนึกภาพตามดูนะคะ ว่าถ้าเราเอาสองอย่างนี้มาผสมผสานกันเลย คือใช้กลยุทธ์รวมของอร่อยๆที่เราชอบเข้ามื้อหลัก บวกกับการที่เราพยายามจัดตารางเวลาทานอาหารให้มันค่อนข้างคงที่สม่ำเสมอ
อืม ครับ
มันจะยิ่งส่งเสริมกันและกันช่วยให้เราจัดการทั้งเรื่องน้ำหนัก แล้วก็เรื่องความอยากได้ดีขึ้นไปอีกระดับหรือเปล่า อันนี้น่าสนใจมากๆเลยค่ะ ต้องลองไปปรับใช้กันดูนะคะ